ดุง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  เธอโผล่มา เอาไปโผล่ดาราดิโอ้กูบิดเขาอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยเออ เอา กำลังจะก้าวไปถ่ายรูปโอ้ same spot
ไปจ้ะ นั่งทำอะไรคะ นั่งทำอะไรคะ
เจอซอกเจอซอกใส่ซอกอย่างเรา
อะไรไม่รู้สวยอ่ะ
เช่า
ได้ สุดสุดอีกครั้งหนึ่งต้องจบตรงกลางนิดนึงกลาง <laughs> ไม่ปุ๊บปุ๊บดูดูนี่ดู
ไปละ
Ciao Buongiorno
โอ้โห โตที่อิตาลี
Grazie
โตที่อิตาลีว่ะ
Gelato
แม็กซี่แม็กซี่
Bella ยา
น่ารัก โอเค น่ารัก อ่ะ
อ้าว
เอาอีกแล้วเช่าอีกแล้ว จะ
ไม่ใช่บอกว่าอ้าวหนึ่งสองสาม ไปค่ะไปค่ะไปค่ะไปอีกค่ะไปอีกค่ะ
ไม่พอค่ะ
ไปค่ะแล้วแล้วทำได้คุณทำได้ค่ะ
ไม่ตาย
เราเคยมาเมื่อ2-3 ปีที่แล้ว
จริงปะเนี่ย
จำได้ แล้วก็เดินทะลุไปนิดนึงเป็นโดโม
เธอเป็นเหมือนกันทุกที่หรือเปล่า
ไม่ใช่
มีคนขโมยเสื้อ
มันหนาวอ่ะ
มันขโมยเสื้อเราไป
แต่ว่าเรามีเสื้อตัวเนี้ยเหมือนกันเลย
คนละไซส์
โอ้ยหนาวมันไม่มีแดดเลยดูมือ
ไปนำไปน้อง พูดเหน่อ นำไป ไกลอุ้ยน่ารัก ไกลไกลไกลนำเที่ยว
ตามพี่มาน้อง
ได้
อันนี้
ทำหน้าหรูๆดิเดี๋ยวดิจะแพนมา
กูจะหรูยังไงยังไม่ใส่แว่นเลย
หนึ่งสองไม่ได้ เฮ้ยมันมีแสง flare ได้ เสื้อก็คือเข้าทุกอย่างเข้ากันองค์ประกอบทุกอย่าง เข้ากับเสียงเพลง แล้วเอาเงินให้เขาไหม อ๋อพี่มี
ว่า This one is the sauce, right? And cream.
Yeah, no, actually, that is not the star. The star is the cream.
อำได้เขาจับแต่หน้าคนอื่น
This is
หืม
ไหนหันมาดิ แม่บ้านเหรอ แม่บ้านมาชิมของในซูเปอร์เหรอแม่บ้าน
ขอเขาชิมเขาบอกว่ามีให้ชิมทรัฟเฟิลค่ะ
กินอะไรอะคะ แม่บ้าน แม่บ้านมากินของตับซูเปอร์เหรอคะ
ซื้อทุกประเทศที่มี ถามว่าเคยกินไหมหนึ่งครั้งถ้วน
ไหน
How old?
Come?
How old?
Four.
อ๋อโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Ciao, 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 ciao.
Thank you.
Thank you, ciao.